อำเภอศรีเชียงใหม่ทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2563 เพื่อทอดถวายและสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์บวรพระพุทธศาสนาที่วัดหาดปทุม ที่วัดหาดปทุม หมู่ที่ 1 ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายจรัล กลางประดิษฐ์ ปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอศรีเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีทอดกฐินสามัคคีอำเภอศรีเชียงใหม่ ประจำปี 2563 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทหาร ตำรวจ องค์กรเอกชน สโมสร กลุ่มสตรี กลุ่มแม่บ้าน ครูอาจารย์ นักเรียน และประชาชนชาวอำเภอศรีเชียงใหม่ ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก สำหรับวัดหาดปทุม ปัจจุบันมีการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานภายในวัดยังไม่แล้วเสร็จ และยังขาดปัจจัยจำนวนหนึ่ง อำเภอศรีเชียงใหม่จึงได้ตั้งองค์กฐินสามัคคีขึ้น เพื่อทอดถวายและสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์บวรพระพุทธศาสนาดังกล่าว โดยเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ทางอำเภอศรีเชียงใหม่ได้เคลื่อนองค์กฐินจากบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ แห่ไปยังวัดหาดปทุม โดยในช่วงเย็นได้มีพิธีเจริญพุทธมนต์และถวายกฐินในวันที่ 21 ตุลาคม 2563 โดยนำองค์กฐินแห่รอบอุโบสถสามรอบ และทำพิธีทอดถวายองค์กฐินสามัคคี สำหรับยอดปัจจัยในการทอดกฐินครั้งนี้เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 185,856 บาท